สวัสดีค่ะ ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวรัติมาศบุญล้อมค่ะ Product Specialist จากบริษัท Sci Spec เป็นผู้บรรยายในหัวข้อ Rubber and Plastic Material Characterization Using Pyrolysis จี ซี เอ็ม เอส ในวันนี้ค่ะ อื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับระบบ Pyrolysis กันก่อนค่ะ ว่าระบบนี้นะคะ เป็นระบบที่ใช้เทคนิคอะไรในการวิเคราะห์ และตัวเครื่องหรือส่วนประกอบของตัวเครื่องมีอะไรบ้างค่ะสำหรับเทคนิค ไพโรไลซิส นะคะ เป็นเทคนิคที่มีการให้ความร้อนกับตัวอย่างค่ะ แต่เป็นการให้ความร้อนภายใต้บรรยากาศของแก๊สเฉื่อยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเรามีการให้ความร้อนหรือว่ามีการเผาตัวอย่างนะคะ ภายใต้สภาวะที่มีออกซิเจนเนี่ย ตัวผลิตภัณฑ์ของการเผานั้นๆนะคะ โดยมากแล้วเราจะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำค่ะ ซึ่งวัสดุใดๆหรือ material ใดๆเผาก็จะได้น้ำแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกันเลย ทำให้เราไม่สามารถนำ process หรือสภาวะนี้มาใช้ในการวิเคราะห์เพื่อหาเอกลักษณ์ได้นะคะ ในทางกลับกันค่ะ ถ้าเรามีการเผาภายใต้บรรยากาศของแก๊สเฉื่อยนะคะ ตัวโพลิเมอร์หรือวัสดุใดๆนะคะ จะถูก break chain ออกมาค่ะ ทำให้เราเห็นทั้งโมโนเมอร์ เห็นทั้งไดเมอร์ เห็นทั้งไตรเมอร์ ซึ่งตัวโมโนเมอร์ ไดเมอร์ แล้วก็ไตรเมอร์เหล่านี้ที่ถูก break chain ออกมานะคะ มันเป็นเอกลักษณ์ค่ะ เฉพาะของสารหรือว่าของโพลิเมอร์นั้นๆ นั่นเองค่ะสำหรับผลการวิเคราะห์ที่ได้นะคะ จากระบบไพโรไลซิสร่วมกันกับ จี ซี หรือ จี ซี เอ็ม เอส นะคะ เราจะเรียกว่า pyrogram ค่ะ ซึ่ง pyrogram ตรงนี้นะคะ เป็น fingerprint เลยค่ะของโพลิเมอร์ใดๆนะคะ ตรงนี้เราจึงสามารถนำข้อมูลเนี่ยค่ะ มาไว้ใช้เปรียบเทียบได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราใช้ร่วมกันกับระบบ จี ซี เอ็ม เอส ค่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่าง pyrogram นะคะของพลาสติกชนิดต่างๆค่ะ ซึ่งอย่างที่เรียนแจ้งไปแล้วว่าตัว pyrogram ตรงนี้นะคะ เป็น fingerprint ของโพลิเมอร์ใดๆเลยค่ะ หน้าตาหรือ pattern ของการ break chain ออกมาจากระบบไพโรไลซิสเนี่ย จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย ทำให้เราสามารถนำข้อมูลที่เป็น pyrogram นี้ มาไว้ใช้ศึกษาชนิดของโพลิเมอร์นะคะ ที่มาจากตัวอย่างที่เรานำตัวอย่างมาเปรียบเทียบได้เลยค่ะ ข้อมูลที่ได้จากระบบ Pyrolyzer จี ซี เอ็ม เอส นะคะ เราสามารถนำไปใช้อันดับแรกเลยค่ะ ก็คือตัว pyrogram เมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัว pyrogram เนี่ยเราสามารถมาใช้ในการหาชนิดของ Material ที่มาจากตัวอย่างได้เลยนะคะ โดยใช้ pyrogram ในการเปรียบเทียบค่ะ อันที่สองนะคะ ข้อมูลที่เราได้จากชุด ไพโรไลซิส จี ซี เอ็ม เอส เนี่ย เราสามารถนำมาศึกษานะคะ ตัวชนิดของโพลิเมอร์หรือโครงสร้างของโพลิเมอร์นั้นได้นะคะ อันดับถัดมาค่ะ ก็คือนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์มาศึกษา ความคงทนความคงสภาพของวัสดุหรือโพลิเมอร์นั้นๆนะคะ สุดท้ายค่ะ เรายังสามารถวิเคราะห์เพื่อหา additive หรือสารเติมแต่งที่ถูกใส่เข้าไปในโพลิเมอร์หรือ material นั้นๆได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะตัว Pyrolysis จี ซี เอ็ม เอส เนี่ยมันจะมีเทคนิคที่ย่อยอยู่ด้านในนั้นอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าแต่ละเทคนิคตอบโจทย์การทำงานแบบไหนกันบ้าง อันนี้จะเป็น general configuration นะคะของตัว Pyrolysis จี ซี เอ็ม เอส ค่ะ ก็คือจะมีชุด Pyrolysis นะคะ ชุดที่ทำการให้ความร้อนกับตัวอย่างภายใต้สภาวะแก๊สเฉื่อยของเรานะคะ ตัวอย่างที่ถูกเผาค่ะ ก็จะอยู่ในสถานะแก๊สนะคะ ก็จะถูกพาเข้าสู่ระบบ จี ซี เอ็ม เอส ค่ะ เพื่อแยกแล้วก็ทำการบันทึกสัญญาณนะคะของตัวทั้งตัว additive monomer dimer trimer ที่เกิดขึ้นนะคะ บันทึกออกมาในรูปแบบ pyrogram ค่ะ ซึ่งภายใต้ pyrogram นั้นก็จะมีตัว mass spectrum ให้เราด้วยนะคะ อันนี้จะอธิบายเพิ่มเติมก่อนนะคะว่าตัว result หรือว่าผลที่เราได้จากระบบเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างเนาะ คือปกติแล้วตัวโพลิเมอร์ค่ะ มันก็จะมีการใส่ additive เข้าไปอยู่แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานเนาะ ไม่ค่อยมีมีเม็ดโพลิเมอร์ เปล่าๆที่ไม่ได้มีการใส่ additive ใดๆไปในการวิเคราะห์ มันทำให้ตอนที่เราเผาตัวอย่างนะคะ แล้วก็บันทึกออกมาในรูปของ pyrogram เนี่ย บางครั้งมันจะมีในเรื่องของตัว additive ที่ปนเข้าไปใน pyrogram นั้นๆนะคะ มันทำให้เรา identify ยากค่ะ ในกรณีที่เราต้องการหาชนิดของโพลิเมอร์เนาะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เลยเกิดเทคนิคย่อยๆ ขึ้นมาในระบบ pyrolysis ค่ะ เพื่อให้เราสามารถแยกการวิเคราะห์ระหว่างการวิเคราะห์ additive หรือการวิเคราะห์ชนิดของโพลิเมอร์ออกมาได้ ซึ่งเทคนิคย่อยๆนะคะ ก็จะประกอบด้วย สี่ เทคนิคค่ะ เทคนิคแรกก็จะเป็น Evo Gas Analysis นะคะ เทคนิคที่ สอง เป็น Single Shot ค่ะ เทคนิคที่ สาม เป็น Double Shot ค่ะ แล้วก็จะมี Hard Cut Analysis ค่ะสำหรับเทคนิคแรกนะคะเป็น Evo Gas ค่ะ Evo Gas เนี่ยจะเหมือนกันกับ Basic Config เมื่อสักครู่นี้เลยก็คือจะมี Pyrolyzer ค่ะ จี ซี เอ็ม เอส เพียงแต่ว่าตัวคอลัมน์นะคะ คอลัมน์ที่ใช้ในระบบ Evo Gas ตรงนี้นะคะ จะเป็นคอลัมน์สั้นๆ โดยมากก็จะไม่เกิน สิบห้า เมตรค่ะ การที่เราใช้คอลัมน์สั้นนะคะในการวิเคราะห์ตรงนี้ เราทำเพื่อ screening ค่ะ ว่าวัสดุหรือตัวอย่างที่เรานำมาวิเคราะห์เนี่ย มีกลุ่มที่เป็น additive ไหม และมีกลุ่มที่เป็นโพลิเมอร์ ซึ่งโพลิเมอร์เนี่ยจะเริ่ม break chain ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ค่ะ Result หรือโปรไฟล์ที่ได้นะคะก็คือ เราจะเห็น temperature profile ค่ะของตัวอย่างนี้ว่าเมื่อให้อุณหภูมิสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ณ อุณหภูมิใด มี แก๊สหรือว่ามี volatile เกิดขึ้นนะคะ อย่างในตัวอย่างตรงนี้นะคะ ช่วงอุณหภูมิ สี่สิบ ถึงประมาณ สามร้อย องศานะคะ เราก็จะเห็นประมาณ สาม กลุ่มนะคะ ที่เป็น A B C ตรงนี้ระเหยขึ้นมา ซึ่งโดยมากแล้วถ้าอุณหภูมิไม่เกิน สามร้อย องศา ก็จะเป็นกลุ่มของพวก additive นะคะ ที่ใส่เข้ามาในวัสดุใดๆ ส่วนหลังจากนั้นนะคะ ก็คือหลังจากอุณหภูมิ สามร้อย องศาเป็นต้นไปค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มของโพลิเมอร์นะคะ หรือว่า rubber ที่มีการ break chain ออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถ screening ได้ค่ะว่าตัวอย่างชิ้นนี้นะคะ มีกลุ่มที่เป็น additive แล้วก็มีกลุ่มที่เป็น polymer โดยสามารถนำ temperature ไป setting ในการ วิเคราะห์ถัดไปได้นะคะ เป็นการวิเคราะห์ที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สำหรับ EvoGas ก็คือจะไว้ใช้สำหรับ screening ค่ะ เทคนิคที่ สอง ค่ะ Single Shot นะคะ Single Shot ก็คืออุณหภูมิของ Pyrolyzer ค่ะ อุณหภูมิที่เราใช้ในการ break chain ของโพลิเมอร์เนี่ย เราให้ไป หนึ่ง อุณหภูมินะคะ ซึ่งอุณหภูมิ หนึ่ง อุณหภูมินี้จะเป็นอุณหภูมิสำหรับ break chain polymer ก็ได้ ในกรณีที่เราต้องการศึกษา ชนิดของโพลิเมอร์ค่ะ หรือถ้าเราต้องการศึกษา additive ที่อยู่ในโพลิเมอร์นั้นๆ อุณหภูมิของ Single Shot นี้อาจจะเป็นอุณหภูมิที่ใช้สำหรับศึกษา additive ก็ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ใช้ได้เพียงอุณหภูมิเดียวค่ะ เราเลยเรียกว่า Single Shot Analysis ลักษณะ pyrogram นะคะ ในกรณีที่เราใช้อุณหภูมิสูงเพื่อศึกษาชนิดของโพลิเมอร์ค่ะ ลักษณะ pyrogram ที่ออกมานะคะ เราก็จะได้ pyrogram ที่เป็น pattern ของโพลิเมอร์นั้นๆ รวมกันกับ additive ค่ะ ก็คือจะมี additive กลุ่ม A B C ที่เราเห็นใน EvoGas เมื่อสักครู่นี้ปนเข้ามาใน pyrogram ของโพลิเมอร์นั้นด้วย ทีนี้ตอนที่เรา identify ผลหรือทำผลก็อาจจะยากนิดนึง ในกรณีที่ผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ค่ะ มันก็จะมีความปนเปกันระหว่างตัว pyrogram ของโพลิเมอร์เนาะ แล้วก็ additive กันออกมาค่ะ ด้วยความยากในการ identify นี้ค่ะ มันจึงมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งขึ้นมาค่ะ เราเรียกว่าเทคนิค double shot สำหรับเทคนิค double shot นะคะ อุณหภูมิค่ะที่เราให้กับตัวอย่างเนี่ย เราจะแบ่งเป็น สอง step ด้วยกัน step แรกก็ step ที่เป็น thermal desorption นะคะ ก็คือ step ที่เรามีการให้ความร้อนเพื่อศึกษาตัว additive ค่ะ ถัดจากการให้ความร้อนเพื่อศึกษา additive เรียบร้อยแล้วค่ะ ในตัวอย่างเดิมนั้นจะถูกให้ความร้อนที่ step ที่ สอง ค่ะ เพื่อศึกษาชนิดของไพโรไลซีส ดังนั้นในการวิเคราะห์ตัวอย่างด้วย Double Shot Analysis นะคะ หนึ่ง ตัวอย่างเราจะได้ สอง โครมาโตแกรม หรือ สอง ไพโรแกรมค่ะ ในชุดที่เป็น Additive เราจะเรียกว่าโครมาโตแกรมนะคะ ชุดที่เป็นไพโรไลซีสเราจะเรียกว่าไพโรแกรมค่ะ เทคนิค เทคนิคสุดท้ายค่ะ เทคนิค Hard Cut เทคนิค Hard Cut Analysis ตรงนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่เขาเรียกว่าใช้ในการวิเคราะห์กลุ่มสารแบบ Focusing ค่อยๆเลือกทีละ temp มาศึกษานะคะ จะเห็นว่า stage การให้ temperature กับตัวอย่างนะคะ แบ่งย่อยเป็นหลาย stage ค่ะ ระบบ Hard Cut ตรงนี้จะมีการใช้ Liquid คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ หรือว่า Liquid Nitrogen มา freeze ไอระเหยของตัวอย่างเอาไว้นะคะ ในบางส่วนในบางในช่วงระยะเวลาที่ stage นั้นๆกำลังวิเคราะห์อยู่อะค่ะ stage ถัดมาก็คือ freeze ไว้ก่อนยังไม่ให้ระเหย ก็คือให้ จี ซี ละวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วค่อยปล่อย stage ถัดมาวิเคราะห์ด้วย จี ซี เอ็ม เอส นะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาละเอียดนะคะ ช่วง temp ย่อยไปมากกว่าที่จะเป็นแค่ Double Shot ก็คือ สอง Temperature นั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นตัว workflow นะคะ ในกรณีที่เรา include ไปทั้ง สี่ step แบบนี้นะคะ อันดับแรกแน่นอนค่ะ ตัว Evo Gas ตัวที่เป็น screening จะช่วยให้เรามี guideline ในการ set up ตัว temperature ให้กับระบบนะคะ เพื่อศึกษาทั้ง additive แล้วก็ตัวชนิดของ pyrolyzer ค่ะ แล้วก็ในกรณีที่เราต้องการศึกษาเพียง temperature เดียวเราก็เลือกใช้ single shot analysis ได้นะคะ หรือถ้าเราต้องการย่อย temperature ค่ะ เราก็เลือกได้ทั้ง double shot แล้วก็ตัว hard cut analysis ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วตัว result ที่ออกมาจากทั้ง สี่ ระบบตรงนี้นะคะ จะใช้ซอฟต์แวร์ในการ identify ทั้งชนิดแล้วก็ additive ให้นะคะ ซึ่งตัวซอฟต์แวร์นะคะของเราจะเป็นตัวซอฟต์แวร์ F-Search ค่ะ F-Search ตรงนี้จะรวมทั้งการวิเคราะห์หรือว่า identify ทั้งในส่วนของ additive แล้วก็ polymer เลยค่ะ สำหรับถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของซอฟต์แวร์ F-Search ค่ะ ที่ช่วยเรา identify นะคะในส่วนของชนิดโพลิเมอร์แล้วก็ตัว additive ค่ะ ตัวซอฟต์แวร์ F-Search นะคะก็คือจะดึงเอาโปรไฟล์หรือว่า pattern ของโพลิเมอร์ใดๆมานะคะ โดยดูทั้งโมโนเมอร์ ไดเมอร์ แล้วก็ไตรเมอร์ของโพลิเมอร์ชนิดนั้นๆค่ะ เพื่อมา compare ค่ะ ระหว่างตัวอย่าง แล้วก็ตัว pyrogram ที่อยู่ในฐานข้อมูล ลักษณะของการ matching นะคะ ก็คือเราจะดูเป็น total ion chromatogram ค่ะ ของทั้งโมโนเมอร์ ไดเมอร์ แล้วก็ไตรเมอร์ ออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะ match กันนะคะ ระหว่างในตัวอย่างนะคะที่เป็น unknown เทียบกันกับตัว reference ค่ะที่อยู่ในฐานข้อมูลนะคะ ก็จะ report ออกมาในรูปแบบของชื่อโพลิเมอร์นะคะ แล้วก็ความน่าจะเป็นค่ะ ตัวนี้ก็คือคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย ได้มีความน่าจะเป็นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือความหมายของตัวซอฟต์แวร์ค่ะ ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็ช่วยอำนวยความสะดวกค่ะ ในการหาหรือว่า identify ชนิดของโพลิเมอร์ให้นะคะ ซึ่งนอกเหนือจากการเทียบตัวสเปกตรัมนะคะของ pyrogram เนี่ย เราสามารถเทียบ pyrogram profile ได้นะคะว่าตัวโพลิเมอร์ที่เป็นตัวอย่างของเราเนี่ยมี pyrogram profile เนี่ยเหมือนกันกับตัว pyrogram ในฐานข้อมูลมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็มันมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างเขาก็จะดู <coughs> ตัว pyrogram profile นะคะของตัวอย่างเทียบกับฐานข้อมูลทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ เราก็จะพบว่ามันมีความ match นะคะทั้งตัวโมโนเมอร์ไดเมอร์แล้วก็ไตรเมอร์เนี่ยกับตัวลำดับที่ สาม ที่ Library List มาให้นะคะ อันนี้ก็คือเทียบได้ทั้งลักษณะของ Total Spectrum แล้วก็ลักษณะของ pyrogram เลยค่ะ อันนี้เป็นการเทียบผ่านซอฟต์แวร์นะคะ สำหรับฐานข้อมูลนะคะ หรือว่าตัว Library ของชุด Pyrolysis GCMS นะคะ ก็จะมีทั้งฐานข้อมูลที่เป็นของระบบ อี จี เอ ที่เป็นระบบ Screening อะค่ะ แล้วก็ฐานข้อมูลที่เป็นระบบ Pyrolyzer นะคะ ตลอดจน Additive ค่ะ Additive ของ Material หรือ Polymer ตรงนี้ก็จะมีฐานข้อมูลตรงนี้ include เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือฐานข้อมูลที่เรามีอยู่ ตอนนี้ค่อนข้างรองรับแอปพลิเคชันทางด้านนี้ได้เกือบทั้งหมดค่ะ ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการเตรียมตัวอย่างค่ะ ที่จะวิเคราะห์ด้วยเทคนิค Pyrolyzer จี ซี เอ็ม เอส เนี่ยจะต้องเตรียมตัวอย่างอย่างไรนะคะ สำหรับขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างนะคะ เพื่อจะวิเคราะห์ด้วยระบบ Pyrolysis จี ซี เอ็ม เอส นะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็เริ่มจากการทำให้ตัวอย่างเราชิ้นเล็กที่สุดค่ะ ชิ้นเล็กที่สุดและเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้มากที่สุดค่ะ อาจจะเป็นการตัดเพื่อแบ่งชิ้นเล็กๆ ในกรณีที่สารเรามันเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้ว เออตัวอย่างเรามันเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้วนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แบ่งมาก็ได้ หรือในกรณีที่มันดูไม่ค่อยเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็อาจจะชั่ง ชั่งยาก แบ่งมายากนะคะ เราสามารถใช้ตัวทำละลายค่ะ ไปละลายโพลิเมอร์หรือพลาสติก หรือว่า material นั้นๆมาได้นะคะ แล้วเมื่อเราทำตัวอย่างให้เล็กที่สุดแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันมากที่สุดเรียบร้อยค่ะ เราก็มาชั่งน้ำหนักนะคะ ใส่ไปใน sample cup ค่ะ ตัวน้ำหนักของตัวอย่างนะคะ เราจะ control อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมค่ะ ไม่เกินนี้ แล้วก็ในกรณีที่เราใช้ตัวทำละลายนะคะ ไป ละลายมา ก็ให้หยดใส่ใน cup นี้ แล้วรอค่ะ รอจนกว่าตัวทำละลายระเหยหมดนะคะ แล้วถึงจะไปวิเคราะห์ค่ะ ทีนี้ขั้นตอนการวิเคราะห์ค่ะ ก็คือเราสามารถ วิเคราะห์ได้โดยผู้ใช้งานก็จะเป็นระบบ manual เนาะ ระบบ manual ก็จะวิเคราะห์ได้ทีละ cup ค่ะ ก็คือจะเป็นผู้ใช้งานเป็นคนหย่อน sample cup ลงไปในระบบของ Pyrolyzer นะคะ หรือถ้ามี auto sample ก็นำ sample cup ตรงนี้ไปวางบน sample tray ได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวอย่างแอปพลิเคชันนะคะ ที่ใช้ระบบ Pyrolyzer จี ซี เอ็ม เอส ในการวิเคราะห์ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการวิเคราะห์ ตัวอย่างยาง compound ค่ะ เราก็จะเริ่มจากการใช้ อี ที เอ นะคะ ก็คือ Evo Gas Analysis ในการ Screening ดูก่อนค่ะ ว่าตัวอย่างเราจะมี Temperature Profile ประมาณไหน นะคะ เพื่อง่ายต่อการ Set up Method ในการ Analysis ค่ะ อันนี้ก็จะ set Temperature เป็น สอง ช่วงนะคะ เราก็จะเห็นว่าช่วง temp สูงเนี่ย จะมีอยู่ประมาณ สอง ก้อนนะคะ ของตัว compound ที่มีการระเหยขึ้นมา ในตัวที่เป็น วี โอ ซี ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ หรือตัวที่ temp ต่ำนะคะ แต่พอเรามา run double shot ค่ะ double shot ที่เป็น temp แรกนะคะ เซตของ temp ต่ำ เราตั้งค่าไว้ที่ประมาณ สามร้อย องศาค่ะ เราก็จะเห็นกลุ่มที่เป็น additive นะคะของของตัวอย่างนี้ค่ะ แล้วพอเป็น temp สุด temp หลังนะคะ temp หลังตรงนี้ก็คือก้อนนี้ที่เราเห็น เราก็จะเห็นโปรไฟล์ของ rubber ที่ถูก break chain ออกมาค่ะ เราก็ไป identify เพื่อดูชนิดของ ตัว rubber นี้ได้นะคะ ผ่านซอฟต์แวร์ F-Search ค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นตัวอย่างการวิเคราะห์ตัว rubber นะคะที่เป็นชนิด เอ็น บี อาร์ ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างการ run แบบ Single Shot ค่ะ อันนี้จะเป็น pyrogram ที่ได้จาก Single Shot ค่ะ แล้วก็ pyrogram ที่ได้จาก Double Shot นะคะ คู่นี้ เราก็จะเห็นได้ว่า Single Shot เนี่ยจะมี pyrogram ที่มีสาร Additive เข้ามา เข้ามาเขาเลยนะ ปนกันหรือสอดทับกันในส่วนที่เป็น pyrogram ของในของตัว rubber ค่ะ พอเราแยกมาเป็น Double Shot เราก็จะเห็นว่าชุด Additive นะคะ ถูกแยกออกมาจาก pyrogram ของตัว rubber ได้อย่างชัดเจน อันนี้ก็คือข้อดีของตัว Double Shot ค่ะทำให้เราแยกหรือว่า identify ส่วนของ Additive แล้วก็ส่วนของ Material หรือ Polymer เนี่ยได้ง่าย ถัดมาค่ะก็คือจะเป็นฟิล์ม wrap อาหารนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะเริ่มจากการวิเคราะห์ด้วย อี จี เอ ก่อนนะคะ เพื่อ screening ดู temperature profile ตรงนี้มาเป็น guideline ในการ set up เพื่อวิเคราะห์ต่อในส่วนของตัว Double Shot นะคะ ซึ่ง Double Shot ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นส่วนของ temp ฝั่งของ Additive ค่ะ แล้วก็ temp ฝั่งที่เป็นตัว Pyrolysis หรือ Pyrogram นะคะ เราก็จะด้วยด้วยความที่เราได้guideline มาจาก อี จี เอ แล้วการ set up method ตรงนี้ก็จะง่ายทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้รวดเร็วหรือว่า develop method ได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมาค่ะ ตัวอย่างการวิเคราะห์โพลีคาร์บอเนตค่ะ ก็คือเราใช้ตัว อี จี เอ ในการวิเคราะห์นะคะ เราก็จะได้ฝั่งของ temperature ที่มากกว่า สามร้อย ค่ะ หนึ่ง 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 ก้อนที่เป็น Evo Gas นะคะ เมื่อนำสเปกตรัมนะคะของชุดนี้นะคะมาเทียบกับฐานข้อมูลที่เป็น F-Search ค่ะ เราก็จะเห็นว่า total ion spectrum นะคะของตัวอย่างค่ะด้านบนนะคะ เทียบกับฐานข้อมูลด้านล่างนะคะ มีความมีความเหมือนกันค่อนข้างมากค่ะ อันนี้ก็เป็นการ match นะคะกับฐานข้อมูลที่เป็น F-Search Library ค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นการวิเคราะห์เชิงปริมาณกันบ้างนะคะ เป็นการวิเคราะห์ตัวความเข้มข้นของ Additive ค่ะ ที่เป็น phthalate ชนิด ดี อี เอช พี ค่ะ ในตัวอย่าง พี วี ซี นะคะ ก็คือการวิเคราะห์เพื่อหาตัว Additive ตรงนี้นะคะ เราจะใช้ตัวทำละลายค่ะ เป็นละลายตัวอย่างนะคะ แล้วก็ใช้เทคนิค thin film ในการโหลดตัวอย่างลง sample cup นะคะ จะทำให้การหาเชิงปริมาณทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จบลงเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการบรรยายในหัวข้อ Rubber and Plastic Material Characterization by Pyrolysis จี ซี เอ็ม เอส ในวันนี้ค่ะ หากผู้เข้าร่วมสัมมนาท่านใดมีข้อสงสัยต้องการสอบถาม สามารถสอบถามเพิ่มเติมทางช่องทางแชทหรือเปิดไมค์สอบถามได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ